สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Siam WarTech ที่ซึ่งเทคโนโลยีทางทหารและพลังแห่งยุทธศาสตร์มาบรรจบกันเพื่อเปิดเผยความจริงที่อยู่เบื้องหลังพลังป้องกันของโลกวันนี้เราพามาติดตามการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของประเทศสเปนที่เพิ่งอนุมัติงบประมาณสูงถึง แปดร้อย ล้านยูโรเพื่อจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ทันสมัยจากสหรัฐอเมริกาทั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงจรวดนำวิถีความแม่นยำสูงและอุปกรณ์เสริมสมรรถนะทางทหารที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรบของยูเครนในสงครามที่ยังคงดุเดือดกับรัสเซียการลงทุนครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึง ความมุ่งมั่นของสเปนในฐานะชาติสมาชิกเนโตที่ต้องการรักษาสมดุลทางยุทธศาสตร์ในยุโรปพร้อมส่งสัญญาณชัดเจนถึงการสนับสนุนพันธมิตรซึ่งกำลังต่อสู้เพื่อปกป้องอธิปไตยของตนและยังเป็นการยกระดับความร่วมมือด้านความมั่นคงข้ามมหาสมุทรที่ส่งผลกระทบต่อพลวัตทางทหารของภูมิภาคอย่างมีนัยสำคัญ สเปนได้ดำเนินนโยบายที่ท้าทายทั้งในด้านเศรษฐกิจและความปลอดภัยระดับยุโรปด้วยการจัดสรรงบประมาณมหาศาลกว่า แปดร้อย ล้านยูโรเพื่อจัดซื้ออาวุธจากสหรัฐอเมริกาและการเคลื่อนไหวนี้ไม่เพียงแต่อยู่ในบริบทของการสนับสนุนยูเครนแต่ยังสะท้อนถึงกลยุทธ์ระยะยาวของสเปนในการเสริมสร้างศักยภาพทางทหารให้ทันสมัยและตอบสนองต่อวิกฤตความมั่นคงที่ทวีความรุนแรงขึ้นในยุโรปการตัดสินใจใช้จ่ายจำนวนมากถือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าสเปนพร้อมลงทุนอย่างจริงจังเพื่อให้เกิดข้อได้เปรียบทางยุทธศาสตร์เป็นหนึ่งในประเทศยุโรปตะวันตกที่เลือกพึ่งพา หาเทคโนโลยีอาวุธของสหรัฐมากขึ้นในช่วงปีหลังการลงทุนครั้งนี้รวมถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศอย่างจรวดเพทริอที่มีความสามารถสูงซึ่งสเปนจัดสรรเงินส่วนหนึ่งเพื่อการซื้อผ่านโครงการเพอร์ของเนโตเพื่อให้ยูเครนได้รับระบบป้องกันที่สำคัญต่อการรับมือกับภัยคุกคามทางอากาศจากรัสเซีย ความริเริ่มของสเปนจึงเชื่อมโยงกับพันธมิตรเนโตอย่างใกล้ชิดทั้งในแง่การเงินและยุทธศาสตร์และยังแสดงให้เห็นบทบาทของประเทศในฐานะผู้สนับสนุนทางทหารให้กับยูเครนในขณะที่นาโต้ผลักดันให้สมาชิกเพิ่มขีดความสามารถการป้องกันตนเอง นอกจาก นี้การซื้ออาวุธสหรัฐยังเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามของรัฐบาลสเปนในการยกระดับการลงทุนด้านกลาโหมให้ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เร็วกว่ากำหนดเดิมเพื่อให้สเปนเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการเสริมสร้างความมั่นคงในยุโรประหว่างวิกฤตสงครามยูเครนการดำเนินการนี้ยังสะท้อนความเชื่อมโยงระหว่างทางการเมืองภายในประเทศกับนโยบายความมั่นคงระหว่างประเทศเนื่องจากการจัดสรรเงินจำนวนมากเช่นนี้ต้องอาศัยความเห็นชอบทั้งภาครัฐและการประสานกับพันธมิตร โครงการดังกล่าวจึงไม่ได้เป็นแค่การซื้ออาวุธเพียงอย่างเดียวแต่เป็นเครื่องมือยุทธศาสตร์ของสเปนในการเสริมสร้างอิทธิพลและบทบาทในภูมิภาคนอกจากนี้การลงทุนในระบบอาวุธจากสหรัฐยังถือเป็นการรับประกันความสามารถของยูเครนในการรักษาอิสระและอธิปไตยของตนในความขัดแย้งกับรัสเซียซึ่งถือเป็นภารกิจสำคัญในสายตาของพันธมิตรยุโรปหลายประเทศ และยังเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงจุดยืนของสเปนในเวทีความมั่นคงระหว่างประเทศไม่ว่าจะเป็นในมิติการต่อต้านการรุกรานของรัสเซียหรือการสร้างมาตรฐานใหม่ในความร่วมมือด้านกลาโหมระหว่างประเทศสมาชิกเนโตซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดว่าประเทศยุโรปจำเป็นต้องพึ่งพากันเองมากขึ้นใน ด้านการป้องกันและการลงทุนทางทหาร สเปนให้การสนับสนุนยูเครนอย่างจริงจังในสงครามกับรัสเซีย โดยมอบความช่วยเหลือทางทหารอย่างต่อเนื่องและหลากหลาย ซึ่งถือเป็นส่วนสำคัญของยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศของสเปน เพื่อช่วยให้ยูเครนสามารถปกป้องเอกราชและทำให้การรุกรานของรัสเซียมีต้นทุนสูงกว่าเดิม โดยจุดเริ่มต้นของการสนับสนุนมาจากข้อตกลงความร่วมมือด้านความมั่นคงระหว่างสเปนและยูเครนที่ลงนามในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งกำหนดให้สเปนจัดสรรเงินช่วยเหลือด้านกลาโหมให้ยูเครนอย่างต่อเนื่องตลอดหลายปีข้างหน้า ซึ่งรวมทั้งการส่งอาวุธยานเกราะระบบอากาศและการฝึกอบรมทางทหารสเปน นอกส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศเช่นจรวดเพทริอตและแบตเตอรี่ฮอคไปยังยูเครนเพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถป้องกันของประเทศต่อการโจมตีทางอากาศจากรัสเซียนอกจากนี้สเปนยังส่งรถถังเลเพอร์สองและกระสุนปืนใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรให้แก่กองทัพยูเครนเพื่อเพิ่มขีดกำลังรบในแนวรบทางบกซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นอาวุธเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการสนับสนุนยุทธศาสตร์ระยะยาวสเปนไม่ได้เพียงแค่ให้ความช่วยเหลืออาวุธแต่ยังมีส่วนร่วมในการฝึกอบรมทหารยูเครนโดยผ่านภารกิจ อี ยู Mission ยุงที่มีศูนย์ฝึกในเมืองโทเลโด ประเทศสเปนซึ่งทหารยูเครนหลายพันนายได้รับการฝึกให้ใช้ระบบป้องกันภัยทางอากาศเช่นเพทริอตและฮอคตลอดจนการใช้ยานเกราะและอาวุธหนักอื่นๆอย่างมีประสิทธิภาพ ข้อตกลงความร่วมมือด้านความมั่นคงฉบับเดียวกันยังเน้นย้ำว่าการช่วยเหลือของสเปนจะไม่เพียงแค่การส่งอาวุธแต่รวมถึงการเสริมสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านกลาโหมของยูเครนให้ยั่งยืนโดยการให้คำปรึกษาด้านนโยบายกลาโหมการวางแผนภูมิสถาปัตยกรรมกองทหารและการช่วยพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของยูเครนให้สามารถบูรณาการกับมาตรฐาน NATO และยุโรปได้ในอนาคต ในทางการเงินสเปนยังเข้าร่วมกับกลไกของสหภาพยุโรปเช่น European Peace Facility ฟี พี เพื่อให้การสนับสนุนยูเครนอย่างเป็นระบบผ่านกองทุนร่วมของยุโรปโดยเงินช่วยเหลือนี้ไม่ได้เป็นเพียงของที่ให้แล้วจบแต่เป็นส่วนหนึ่งของพันธะผูกพันระยะยาวซึ่งสะท้อนถึงจุดยืนทางการเมืองและยุทธศาสตร์ของสเปนที่พร้อมเดินหน้าร่วมกับพันธมิตรเพื่อรักษาเสถียรภาพในยุโรปภายใต้ความเชื่อว่าการสนับสนุนยูเครนคือการปกป้องหลักการอธิปไตยเสรีภาพและความมั่นคงของชาติสมาชิกยุโรปอื่นๆด้วยความช่วยเหลือนี้สเปนมีบทบาทสำคัญในการผลักดันให้ยูเครนมีขีดความสามารถทางการทหารที่แข็งแกร่งขึ้นไม่เพียงรับมือกับภัยคุกคามปัจจุบันแต่ยังสร้างหลักฐานให้กองกำลังทหารของยูเครนสามารถพึ่งพาตนเองในอนาคตพร้อมทั้งส่งข้อความเชิงยุทธศาสตร์ว่าสเปนพร้อมอยู่เคียงข้างพันธมิตรเมื่อใดก็ตามที่เสรีภาพและอธิปไตยถูกรังแก การจัดซื้ออาวุธของสเปนจากสหรัฐที่มีมูลค่าสูงถึง แปดร้อย ล้านยูโรนั้น ส่วนสำคัญคือการได้มาซึ่งระบบป้องกันภัยทางอากาศและจรวดนำวิถีความแม่นยำสูงซึ่งเป็นอาวุธที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อการทำสงครามสมัยใหม่โดยเฉพาะในบริบทของยูเครนที่กำลังเผชิญการโจมตีด้วยขีปนาวุธและโดรนจากรัสเซียอย่างต่อเนื่องระบบป้องกันภัยทางอากาศที่สเปนเลือกจัดซื้อนั้นมีศักยภาพในการตรวจจับเป้าหมายที่อยู่ใน ระยะไกลการสกัดกั้นโจมตีทางอากาศทั้งจากขีปนาวุธพิสัยใกล้พิสัยกลางรวมถึงโดรนความเร็วสูงและความเร็วต่ำโดยเฉพาะระบบที่สหรัฐผล ตินั้นมีชื่อเสียงว่ามีความแม่นยำและมีเสถียรภาพสูงในสนามรบจริง การได้ระบบเหล่านี้เข้ามาเสริมทำให้ยูเครนมีความสามารถในการป้องกันเมืองสำคัญโครงสร้างพื้นฐานพลังงานและฐานทัพที่มักตกเป็นเป้าหมายของการโจมตีที่มุ่งหวังสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างและส่งผลต่อขวัญกำลังใจของประชาชน อาวุธอีกประเภทหนึ่งที่สเปนจัดซื้อคือจรวดนำวิถีความแม่นยำสูงซึ่งถือเป็นหัวใจของการโจมตีแบบเฉพาะจุดในสงครามยุคใหม่เนื่องจากสามารถกำหนดเป้าหมายได้แม่นยำลดความเสี่ยงต่อพลเรือนและสร้างผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์โดยใช้กระสุนไม่มากจรวด ประเภทนี้มีระบบนำวิถีหลายรูปแบบเช่น จี พี เอส ระบบเรดาร์หรืออินฟราเรดซึ่งช่วยให้โดนเป้าหมายอย่างแม่นยำแม้ในสภาพอากาศแปรปรวนหรือมีการรบกวนสัญญาณการสนับสนุนโดยการจัดหาจรวดนำวิถีดังกล่าวทำให้ยูเครนสามารถทำลายคลังอาวุธศูนย์บัญชาการทางทหารค่ายทหารและเส้นทางลำเลียงของรัสเซียได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อีกทั้งยังทำให้รัสเซียต้องกระจายกำลังปรับโครงสร้างการตั้งฐานทัพและเพิ่มมาตรการป้องกันซึ่งก่อให้เกิดแรงกดดันด้านยุทธศาสตร์การที่สเปนเลือกจัดซื้ออาวุธประเภทนี้จากสหรัฐยังสะท้อนให้เห็นถึงความต้องการอาวุธที่เข้ากันได้กับระบบเนโตทั้งหมดซึ่งทำให้สามารถส่งต่อให้ยูเครนได้ทันทีโดยไม่ต้องปรับเปลี่ยนมากนักอาวุธเหล่านี้ยังเป็นอุปกรณ์ที่ผ่านการพิสูจน์ในสนามรบจากหลายพื้นที่ทั่วโลกเช่นตะวันออกกลางซึ่งทำให้ประเทศผู้สนับสนุนมั่นใจว่ามีประสิทธิภาพจริงไม่ว่าจะสำหรับการสกัดกั้นขีปนาวุธรัสเซียหรือการตอบโต้จุดยุทธศาสตร์ของฝ่ายตรงข้ามระบบป้องกันภัยทางอากาศที่สเปนจัดซื้อจากสหรัฐนั้นยังเป็นโครงสร้างที่สามารถเชื่อมต่อเข้ากับระบบเรดาร์เนโตได้ทำให้สามารถแชร์ข้อมูลทางอากาศแบบเรียลไทม์ซึ่งไม่เพียงเพิ่ม ศักยภาพของยูเครนแต่ยังเพิ่มความพร้อมของยุโรปโดยรวมในการรับมือสถานการณ์ที่อาจขยายเป็นภัยคุกคามข้ามพรมแดนความแม่นยำของระบบเหล่านี้ทำให้ยูเครนสามารถปกป้องเมืองใหญ่เช่นเคียฟลวิฟโอเดสซาได้ดีขึ้นและช่วยลดจำนวนขีปนาวุธที่ทะลุเข้าสู่พื้นที่พลเรือนซึ่งสร้างความสูญเสียน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดการสนับสนุนด้วยจรวดนำวิถีความแม่นยำสูงยังทำให้ยูเครนมีความสามารถในการวางแผนปฏิบัติการโจมตีที่ต้องใช้ความละเอียดสูงทั้งการตัดเส้นทางโลจิสติกการทำลายสถานที่ผลิตโดรนของรัสเซียและการโจมตีคลังเชื้อเพลิงหรือฐานยิง ของฝ่ายตรงข้ามอย่างเจาะจงทำให้กองทัพยูเครนมีทางเลือกยุทธศาสตร์ที่หลากหลายขึ้นอาวุธทั้งสองรูปแบบยังมีความสำคัญในแง่จิตวิทยาทางการทหารเพราะการมีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่แข็งแกร่งทำให้รัสเซียต้องคิดหนักในการโจมตีแบบกวาดล้างหรือการยิงถี่ถ้วนเหมือนช่วงแรกของสงคราม อีกทั้งยังช่วยให้ประชาชนยูเครนมีความมั่นใจมากขึ้นในการใช้ชีวิตปกติและทำกิจกรรมในเมืองใหญ่อาวุธที่มีความแม่นยำสูงยังทำให้ยูเครนมีศักยภาพในเชิงรุกมากขึ้น ลดระยะเวลาที่รัสเซียสามารถสร้างความเสียหายในพื้นที่สำคัญและบีบบังคับให้กองทัพรัสเซีย ยต้องกระจายฐานบัญชาการมากขึ้นส่งผลให้การประสานงานและการจัดการกำลังพลของพวกเขายากขึ้นในทางยุทธศาสตร์นอกจากนี้ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่สเปนจัดซื้อยังสามารถเสริมความสามารถด้านการป้องกันร่วมในยุโรปเพราะหลายประเทศในยุโรปเริ่มมองเห็นความจำเป็นของการมีระบบป้องกันภัยที่เข้มแข็งมากขึ้นหลังจากเกิดการโจมตีด้วยขีปนาวุธหลายระลอกในช่วงปีที่ผ่านมาและช่วยให้กองทัพยูเครนสามารถก้าวเข้าสู่รูปแบบสงครามร่วมสมัยที่ต้องตอบโต้ภัยคุกคามหลากหลายแบบพร้อมกันทั้งจากอากาศบกและระบบไร้คนขับการจัดซื้อครั้งนี้จึงไม่ใช่เอ เพียงแค่การช่วยเหลือทางทหารระยะสั้นแต่เป็นการวางรากฐานด้านยุทธศาสตร์ที่ช่วยให้ยูเครนเพิ่มโอกาสในการรักษาอธิปไตยของตนเองในขณะเดียวกันก็เป็นการยกระดับความพร้อมด้านความมั่นคงของยุโรปโดยรวมผ่านความร่วมมือด้านอาวุธที่มีมาตรฐานเดียวกันและมีประสิทธิภาพในระดับสูง การตัดสินใจของสเปนในการจัดซื้ออาวุธจากสหรัฐด้วยวงเงิน แปดร้อย ล้านยูโรสะท้อนถึงบทบาทยุทธศาสตร์สำคัญของสเปนในภูมิรัฐศาสตร์ยุโรประดับสูงการลงทุนครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การเสริมขีดความสามารถทางทหารเท่านั้นแต่ยังเป็นการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ว่าสเปนมุ่งมั่นที่จะยกระดับสถานะตนเองในกลุ่มพันธมิตรเนโตและในเวทีความมั่นคงยุโรประดับภูมิภาคด้วยการทุ่มงบประมาณกลาโหมที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญสเปนกำลังตอบสนองต่อแรงกดดันจากพันธมิตรให้เพิ่มส่วนแบ่งงบประมาณด้านกลาโหมพร้อมทั้งยืนยันถึงความรับผิดชอบในฐานะสมาชิกเนโตต่อการรักษาเสถียรภาพทางยุทธศาสตร์ในยุโรปสมรภูมิทางทหารในยูเครนทำให้หลายประเทศในยุโรปตระหนักว่าข้อผูกมัดด้านการป้องกันประเทศไม่สามารถมองข้ามได้อีกต่อไป โดยเฉพาะเมื่อภัยคุกคามจากรัสเซียยังคงอยู่และเนโตเองได้ตั้งเป้าการใช้จ่ายด้านกลาโหมเพิ่มขึ้น โดยมีการผลักดันให้ประเทศสมาชิกขยับสู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ภายในปี สองพันสามสิบห้า สภาพเช่นนี้เปิดโอกาสให้สเปนใช้การจัดซื้ออาวุธเป็นเครื่องมือทางการเมืองไม่เพียงเพื่อเสริมกำลังให้ยูเครนแต่เพื่อแสดงถึงบทบาทว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นหลักที่สนับสนุนความมั่นคงของยุโรปตะวันตกในระยะยาว นอกจากการใช้จ่ายอาวุธแล้วสเปนยังแสดงเจตนารมณ์ในระดับนโยบายเพื่อผลักดันให้ประเทศเข้าสู่เกณฑ์การใช้จ่ายด้านกลาโหมที่มากขึ้น โดยมาดริดอยู่ในเส้นทางที่จะเร่งขึ้นงบประมาณกลาโหมให้ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ได้เร็วขึ้นอีกด้วยการเคลื่อนไหวเช่นนี้ช่วยให้สเปนสร้างความน่าเชื่อถือในฐานะพันธมิตรสำคัญและลดช่องว่างระหว่างตนกับประเทศที่ใช้จ่ายด้านกลาโหมมากกว่านอกจากนี้การจัดหายุทโธปกรณ์จากสหรัฐยังช่วยให้สเปนสามารถทำงานร่วมกับเนโตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนื่องจากอาวุธเหล่านี้สอดคล้องกับมาตรฐานของสัมพันธมิตร ทำให้การประสานงานข้ามชาติระหว่างกองกำลังทหารยุโรปมีความราบรื่นยิ่งขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นการลงทุนในระบบอาวุธทันสมัยช่วยเสริมความสามารถต่อรองทางการเมืองของสเปนในเวทีระหว่างประเทศเมื่อสเปนสามารถเสนอความช่วยเหลือทางทหารให้กับยูเครนมาดริดจึงมีอิทธิพลมากขึ้นในกลไกการตัดสินใจด้านนโยบายความมั่นคงร่วมของยุโรปและมีบทบาทในการกำหนดยุทธศาสตร์ร่วมที่จะตอบสนองต่อภัยคุกคามจากภายนอกการแสดงจุดยืนเช่นนี้ทำให้สเปนไม่เพียงแต่เป็นผู้บริจาคอาวุธแต่กลายเป็นผู้กำหนดยุทธศาสตร์ที่มีน้ำหนักในภูมิทัศน์ความมั่นคงของยุโรป ในเชิงเศรษฐกิจการทุ่มงบด้านกลาโหมในระดับสูงถือเป็นการลงทุนระยะยาวที่มาพร้อมกับผลตอบแทนทางยุทธศาสตร์สเปนไม่เพียงแต่สร้างความปลอดภัยให้กับตนเองและพันธมิตรแต่ยังส่งเสริมอุตสาหกรรมกลาโหมในประเทศให้เติบโตและเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อุปทานยุทโธปกรณ์ในยุโรปซึ่งอาจช่วยให้เกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยีและความร่วมมืออุตสาหกรรมกับพันธมิตรในอนาคต ทั้งหมดนี้บ่งชี้ว่าการซื้ออาวุธจากสหรัฐด้วยเม็ดเงิน แปดร้อย ล้านยูโรเป็นเครื่องมือยุทธศาสตร์ที่สเปนใช้เพื่อกำหนดบทบาทตนเองในภูมิรัฐศาสตร์ยุโรปในระยะยาวผ่านการสร้างพันธมิตรที่แข็งแกร่งขึ้นความสามารถทางทหารที่สูงขึ้นและการมีส่วนร่วมเชิงลึกในกลไกความมั่นคงของเนโตและยุโรปรวมขัน สเปนได้แสดงบทบาทเชิงยุทธศาสตร์ที่โดดเด่นผ่านการตัดสินใจลงทุนด้านกลาโหมมูลค่า แปดร้อย ล้านยูโร เพื่อจัดซื้ออาวุธขั้นสูงจากสหรัฐอเมริกาเพื่อสนับสนุนยูเครนในสงครามกับรัสเซียการตัดสินใจดังกล่าวไม่เพียงสะท้อนความมุ่งมั่นของสเปนในการสนับสนุนพันธมิตรที่กำลังเผชิญกับภัยคุกคามโดยตรงแต่ยังแสดงให้เห็นถึงท่าทีใหม่ของยุโรปที่ต้องการเพิ่มขีดความสามารถด้านความมั่นคงเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่ผันผวนของภูมิรัฐศาสตร์โลกในช่วงเวลาที่สงครามยูเครนยังคงดำเนินต่อไปโดยไม่มีสัญญาณว่าจะสิ้นสุดสเปนเลือกที่จะเพิ่มบทบาทของตน ด้วยการสนับสนุนที่มีทั้งทรัพยากรอาวุธและความร่วมมือทางยุทธศาสตร์ที่เป็นรูปธรรม สเปนจึงกลายเป็นหนึ่งในประเทศยุโรปที่แสดงความชัดเจนที่สุดว่าการสนับสนุนยูเครนไม่ใช่เพียงการช่วยประเทศหนึ่งให้พ้นจากการรุกรานแต่เป็นการปกป้องเสถียรภาพของยุโรปทั้งทวีปรวมถึงการรักษาหลักการพื้นฐานอย่างอธิปไตยเสรีภาพและสิทธิตามกฎหมายระหว่างประเทศการส่งอาวุธให้ยูเครนถือเป็นการเพิ่มความสามารถในการต้านทานแรงกดดันทางทหารจากรัสเซียซึ่งเป็นปัจจัยที่ส่งผลโดยตรงต่อดุลอำนาจของยุโรปและความมั่นคงของชาติพันธมิตรเนโต การอัดฉีดงบประมาณครั้งใหญ่เพื่อจัดหาอาวุธเช่นระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงจรวดนำวิถีความแม่นยำสูงและอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์ที่สอดคล้องกับมาตรฐานเนโตนำมาซึ่งผลกระทบทางยุทธศาสตร์อันสำคัญไม่เพียงเสริมพลังให้ยูเครนสามารถป้องกันตนเองได้ดีขึ้นแต่ยังเพิ่มความพร้อมโดยรวมของยุโรปในการเผชิญภัยคุกคามที่อาจขยายวงกว้างนี่คือความเข้าใจของสเปนว่าการป้องกันตัวเองเริ่มต้นได้ตั้งแต่การป้องกันพันธมิตรการยืนเคียงข้างยูเครนจึงเป็นการยืนเคียงข้างยุโรปทั้งทวีป ด้านระบบป้องกันภัยทางอากาศและจรวดนำวิถีความแม่นยำสูงที่สเปนจัดซื้อเป็นองค์ประกอบหลักที่ทำให้ยูเครนสามารถรับมือกับการโจมตีของรัสเซียในระดับที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ระบบเหล่านี้เป็นหัวใจของสงครามยุคใหม่ที่ต้องพึ่งพาความเร็วความแม่นยำและการประสานงานเชิงข้อมูลที่ทันสมัยสเปนตระหนักดีว่าในสถานการณ์ที่ขีปนาวุธและโดรนมีบทบาทในสมรภูมิมากขึ้นการสนับสนุนด้วยเทคโนโลยีที่ถูกต้องคือกุญแจสำคัญในการช่วยยูเครนรักษาเมืองสำคัญโครงสร้างพื้นฐานพลังงานและฐานทัพยุทธศาสตร์ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ซื้อจากสหรัฐยัด และสามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายเนโตทำให้การแชร์ข้อมูลและการสกัดกั้นภัยทางอากาศเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำนับเป็นการยกระดับทั้งยูเครนและภูมิภาคยุโรปไปพร้อมกัน อีกด้านหนึ่งการตัดสินใจนี้ยังทำให้สเปนกลายเป็นประเทศที่เพิ่มอิทธิพลทางการเมืองในองค์กรระหว่างประเทศโดยเฉพาะเนโตซึ่งในช่วงเวลานี้ต้องการสมาชิกที่มีบทบาทกระตือรือร้นและพร้อมลงทุนเพื่อรักษาความมั่นคงร่วมกันสเปนจึงก้าวเข้าสู่การเป็นทั้งผู้สนับสนุนและผู้กำหนดทิศทางเชิงนโยบายด้านความมั่นคงของยุโรปการขยับไปสู่การใช้จ่ายด้านกลาโหมในระดับที่เข้ากับมาตรฐานเนโตทำให้สเปนมีน้ำหนักในการเจรจาการผลักดันนโยบายและการมีเสียงในระดับผู้นำมากยิ่งขึ้น เพราะในโลกที่สงครามกลับมาเป็นศูนย์กลางของเวทีการเมืองความพร้อมทางการทหารคือภาษาที่ทุกประเทศต้องเข้าใจและให้ความสำคัญ สเปนยังมองไกลถึงผลลัพธ์ด้านอุตสาหกรรมกลาโหมที่เป็นผลพลอยได้จากการตัดสินใจครั้งนี้เมื่อประเทศมีความจำเป็นต้องพัฒนากำลังรบและเทคโนโลยีทางทหารให้ทันสมัยอุตสาหกรรมในประเทศก็จะขยายตัวตามไปด้วยทั้งในด้านการผลิตการบำรุงรักษาและความร่วมมือทางเทคโนโลยีกับสหรัฐและพันธมิตรยุโรปการเคลื่อนไหวครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการซื้ออาวุธเพื่อใช้งานแต่ยังเปิดประตูสู่การเติบโตทางเศรษฐกิจในภาคอุตสาหกรรมความมั่นคงซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อสเปนในระยะยาว ระดับภาพรวมการทุ่มงบประมาณของสเปนเพื่อจัดหาอาวุธให้ยูเครนจึงเป็นทั้งสัญลักษณ์และยุทธศาสตร์ที่สะท้อนความร่วมมือระหว่างพันธมิตรความมุ่งมั่นต่อหลักการของระเบียบโลกเสรีนิยมและความเข้าใจว่าความมั่นคงของหนึ่งประเทศส่งผลต่อความมั่นคงของทั้งภูมิภาคอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นี่คือเหตุผลที่สเปนไม่เพียงให้ความช่วยเหลือเป็นครั้งคราวแต่เลือกที่จะเป็นหนึ่งในประเทศที่แสดงบทบาทผู้นำในวิกฤตครั้งนี้ ท้ายที่สุดการตัดสินใจของสเปนได้เน้นย้ำว่าท่ามกลางสงครามที่ซับซ้อนการช่วยเหลือที่มีทิศทางและมีความหมายคือสิ่งที่กำหนดอนาคตของภูมิภาคได้อย่างแท้จริงสเปนได้เลือกเส้นทางที่ชัดเจนคือการสนับสนุนยูเครนเพื่อปกป้องเสถียรภาพของยุโรปและเพื่อยืนหยัดบนเวทีโลกในฐานะประเทศที่เชื่อมั่นในความร่วมมือและความมั่นคงร่วมกันอย่างแท้จริงนี่คือ บทพิสูจน์ว่าสเปนได้กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นสำคัญที่ช่วยกำหนดสมดุลพลังใหม่ของยุโรปและโลกและแสดงให้เห็นว่าในช่วงเวลาวิกฤตการตัดสินใจที่เด็ดขาดสามารถสร้างผลกระทบที่ยาวนานกว่า นี่หลายคนคาดคิด และนี่คือบทสรุปของสถานการณ์ทั้งหมดที่สะท้อนให้เห็นถึงพลังความตั้งใจและบทบาทใหม่ของสเปนบนเวทีความมั่นคงโลกขอบคุณที่ติดตาม Siam WarTech แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป